ชลรัศมีกับ วี ไอ พี
ช่วงที่ สาม สนับสนุนโดยช็อปสินค้าดิวตี้ฟรีได้ง่ายๆ ที่ King Power Application ประกันสุขภาพ Health Me ใครมีเราพร้อม Help ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน อาริยา Property Boutique Living Design อ่ะได้เวลาเฉลย นางแบบวันนี้นะคะ แต่งมาซะเต็มขนาดนี้
<laughs>
<laughs> ขอเป็นนางแบบของคุณอาร์มจักรวินได้ไหมคะ
ได้ครับยินดีครับ
นะ เดี๋ยวทิพย์จะให้พี่อาร์มลองถ่ายภาพทิพย์จากกล้องมือถือ
<laughs> โอเค
ว่าเอ๊ะจะถ่ายจากมือถือจะถ่ายยังไงให้สวยก่อนที่จะเป็นแบบกล้องแบบมืออาชีพจริงๆอ่า
อ่าได้ได้
อ่ะเริ่มต้นนางแบบจะต้องอยู่ตรงไหนดีคะ
อ่าเดี๋ยวมาลองดูกันนะฮะ
นะคะอ่ะ
เราแล้วก็เรียกว่าตั้งโจทย์ก่อน
ค่ะ
ถ้าเกิดผมคิดเนี่ยหนึ่งก็คือเราจะเล่าเรื่องว่า ผู้หญิงคนหนึ่งเดินลงมาจาก บ้านของตัวเองอ่า
อืมอืม
แบบไม่ได้สนใจกล้อง
อ่าแบบไม่สนใจกล้องอ๋อต้องบอกก่อนอ่าแบบไม่
อ่าแบบไม่ได้สนใจกล้องโอเคและบ้านของฉันเนี่ย ใหญ่โตอลังการ
อ่า
เอางี้แล้วกันนี่คือโจทย์
แสดงว่าเวลาปกติพี่อาร์มถ่ายภาพให้ลูกค้าจะต้อง brief ทำความเข้าใจกันแบบนี้ให้เข้าใจตรงกันว่าจะเอา mood and tone แบบไหนใช่ไหมคะ
เอ่อถ้าเกิดเป็นงานแต่งงานจริงๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะมี pattern หรือ standard อยู่แล้วว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการอะไรแต่จะให้ดีเนี่ยเราก็ต้องถามสมมติว่าถ้าถ่ายคุณทิพย์เนี่ยอาจจะต้องถามว่าเขากังวลเรื่องอะไรในตัวเองบ้าง
อืม เออ อ๋อขาไม่ยาวค่ะอยากให้ดูขายาวกว่านี้
<laughs> อยากดูขายาวใช่ไหมฮะ <laughs> โอเค
<laughs> เออ
ถ้างั้นอาจจะต้องโชว์โชว์
อ่ะ
โชว์ท่อนให้ให้มันเห็นเนื้อนิดนึงเช่นเช่นเดินลงมาแล้วก็อาจจะ
อ๋อ
ยกขึ้นมานิดนึง
ยกขึ้นมานิดนึง
อ่าแล้วก็ทำเป็นก้าวเหมือนจะลงดีกว่า
อ่ะเหมือนก้าวเหมือนจะลง
อ่าก้าวเหมือนจะลงข้างไว้ข้างหนึ่งอ่าอันนี้ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดกระโปรงมันบังเนี่ยมันมันจะอาจจะตันไปนิดนึงอาจจะต้องยกขึ้นมา
อ่า
นิดนึงให้เห็นขานิดนึงอ่าแล้วก็ยื่นมาหน่อยครับยื่นมาหน่อยแล้วก็ทิ้ง ที่ลองลองหันหลังไปด้านนี้ดิครับด้านนี้ด้านนี้ ชอบชอบด้านไหนฮะ
ด้านอ่ะด้านหน้าด้านซ้ายค่ะ
อ๋อชอบด้านนี้จริงๆถ้าชอบด้านเนี้ย
อ๋อ
จะให้สวยมันต้องไปอยู่ด้านนู้น
อ่ะถ้างั้นเอาค่าด้านนี้ได้ค่ะอ่ะ
อ่าโอเค
งั้นเป็นอย่างนี้
เห็นขานิดนึง แล้วก็เอาปลายเท้าเข้าหากล้องนิดนึงอ่า
ปลายเท้าต้องเข้าหากล้อง
ขากล้องกล้องอย่างนี้อ่าแล้วก็ยกอันนี้ให้เห็นเนี่ยอันนี้ยิ่งยิ่งเยอะยิ่งขายาวถูกไหมตรงนี้อ่า
ค่ะ อื ม
สมมุติว่าเราอันนี้ในกรณีที่เซตถ่ายนะครับ
อืม
คือเรากำกับได้มันก็โอเคแต่ของจริงมันกำกับไม่ได้ถูกไหมือ่า
เออ อ ม
และทีนี้ ด้วย สถานที่มันเป็นสีขาวถ้าเกิดเวลาส่องเข้าไปเนี่ย ร้อยทั้งร้อยก็คือภาพจะมืดเพราะว่ากล้องเนี่ย
อืม
มันวัดแสงให้มันมืดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดันให้มันสูงขึ้น
ค่ะ อ่า อ่ะดันแสง
เดี๋ยวลองดูนะ งองอข้อศอกนิดนึงครับข้างนี้งอข้อศอกอ่าโอเค เดี๋ยวนะโน้มมาข้างหน้านิดนึง โอเคหนึ่งสองสามยิ้มหันกลับไปนิดนึงครับสวยๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคหนึ่งสองสาม ทีนี้กล้องมือถือมันอยู่ข้างบนเนี่ยฮะ ถ้าเกิดเราไม่ต้องก้มต่ำมากก็พลิกอย่างนี้ก็ได้
อ่า อ๋อมีการพลิกเทคนิคการพลิกอ่า
อ่า มันก็ง่ายขึ้น ไม่ต้องก้มต่ำเยอะ โอเคหนึ่งสองสาม โอเคอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อน
อ่าเดี๋ยวเรามาดูซิว่า แค่กล้องมือถือเนี่ยเป็นยังไงอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเรา นอกจากมือถือแล้วพอดีผมติดกล้องมานิดนึง
อ่ะ
อ่าเราลองถ่ายแบบกล้องธรรมดากัน
โอ้โห
เพราะว่ากล้องมือถือบางทีมันมันตอบโจทย์จินตนาการไม่ไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่อ่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกล้องมือถือว่า
ลองคร่าวๆกันนะครับ
โอ้ นี่คือกล้องจากมือถือธรรมดา
จอมืดไปแล้ว
โอ้โห สวยสมราคาอาร์ม
<laughs>
จักรวินค่ะคุณผู้ชม
อันดับแรกคือเราบิ้วอารมณ์ก่อนว่า นี่คือ งานแต่งงานของเรา
โอ้โห ต้องบิวอารมณ์ว่านี่คืองานแต่งงานนะโอเค
แขกทุกคนมีความสุข อ่า ทุกคนข้างล่างเนี่ยมีแต่คนที่เรารักทั้งนั้นเลยเรามีความสุขเห็นไหมครับว่าแววตาเขาอะเปลี่ยนละแค่นี้เองง่ายไหม
อืม อ่า อ่า
<laughs> มา
แล้วซึ่งค่ะแล้วก็คือ
คราวนี้ลองเดินลงเดินลองจินตนาการว่าเราเดินคู่กับ คนที่หล่อที่สุดในโลก <laughs>
อันนี้เราต้องแบบเป็น invisible man อีกแล้วอ่ะเออ
เออ โอเคยิ้มสวยอ่าสวยยิ้มจ้า ทีนี้ reflect ถามว่าทำไมต้องมี reflect เพราะว่าแสงมันลงจากข้างบนและห้องมันสีขาวแล้วตรงนี้มันมืดเพราะฉะนั้นการมี reflect ทำให้หน้าใสขึ้น อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงเอาต่ำอ่า เอียงคอน่ารักน่ารักจ้ะเอียงคอสวยเอียงฝั่งนี้ ธรรมชาตินิดนึงอ่าหัวล้านหน่อยลองโน้มโน้มใกล้ๆเหมือนเหมือนพิงอ่าก้มหน้านิดนึง สวยโน้มโน้มเข้าหาตรงๆอีก เล่นกล้องเล่นกล้อง สวยแป๊บนะ โอเค เกตเกตขอ อ่าแปดห้า อันหนึ่งสองสาม สวยหนึ่งสองสาม โอเค
คือพอเมื่อกี้พี่อาร์มถ่ายภาพพี่ทิพย์นะ มันทำให้เห็นเลยว่าพี่อาร์มไม่ได้เป็นแค่ช่างภาพ แต่พี่อาร์มยังต้องบริหารจัดการ คือต้องเป็นนักบริหารจัดการด้วยอะค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดคือถ้างานเล็กๆโอเคจบที่ช่างภาพได้แต่พองานใหญ่ๆเป็นเรื่องของการจัดการมากกว่า
อืม เออ นะ แสดงว่าวันนี้อย่างทีมงานของ Box Wedding เองเขาก็ถ่ายภาพได้แบบพี่อาร์มเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือ Box Wedding เนี่ยเป็นทีมงานที่ผมแบบ
อืม
สอนทุกอย่างไม่ว่าใคร จะทำอะไรใครชอบอะไรเนี่ยผมก็จะสอนตั้งแต่วิธีคิดแล้วก็ทำให้ได้ผลงานมาตรฐานเดียวกันครับ
อืม ค่ะ ถ้าใช้คำนิยามของผู้ชายที่ชื่อจักรวินทร์ ภู่สวัสดิ์จะบอกคุณผู้ชมว่าไงคะ
น่าจะเป็นนักเปลี่ยนแปลงวงการแล้วกัน
เดี๋ยวเราจะรอการเปลี่ยนแปลงของพี่อาร์มในวงการอีกต่อไปด้วยนะคะ
ยินดีครับ
วันนี้มาพูดคุยกับพี่อาร์มนะคะ ทิพย์เชื่อว่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่าน โดยเฉพาะใครที่ชอบเรื่องของการถ่ายภาพนะ ฟังแล้วนะ ได้เทคนิคดี ๆ หลายอย่างเลยค่ะนะ และทิพย์ก็มีของที่ระลึกที่จะมอบให้กับพี่อาร์มนะคะ นี่เลยมะม่วงไทยทิพย์นะคะ
โอ
มอบให้กับพี่อาร์มด้วยขอบคุณมาก
้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ๆค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ คุณผู้ชมชลรัศมีกับ วี พี จะพาคุณผู้ชมไปรับเรื่องราวแรงบันดาลใจจากแขกรับเชิญท่านไหน พลาดไม่ได้วันเสาร์หน้า สิบ นาฬิกาทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่ ส่วนวันนี้นะคะ พี่อาร์มจักรวินและทิพย์ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปถ่ายภาพ เอ๊ะ จะถ่ายภาพยังไงให้ขายาวนะ เดี๋ยว <laughs> ขายาว ขอขอบคุณ True Move H บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน
คิดดูนะจะมีสักกี่อาชีพที่เราได้ล้อมรอบไปกับความสุขของทุกคนในบนงานแค่มาทำงานคุณก็ได้พลังเยอะมากมายแล้วและแถมยังได้ค่าจ้างอีกก็ถือว่าเป็นโชคดีมากที่ได้ทำงานอาชีพนี้ครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Amarin Tiwi.